ในวันที่ทุกอย่างพังทลาย งานที่เคยมั่นคงหายไป เงินเก็บร่อยหรอ ความหวัง เหมือนโดนฉีกออกจากใจ เราก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมชีวิตถึงใจร้ายกับเราขนาดนี้ แต่รู้ไหม ไม่มีใครทำร้ายเราได้จริง ถ้าเราไม่ยอมให้ความรู้สึกนั้น กัดกินใจตัวเอง สิ่งที่โลกพรากไปจากเรา อาจเป็นแค่เปลือกนอก แต่มูลค่าที่แท้จริงของเรา อยู่ที่หัวใจที่ยังสู้ อยู่ตรงนี้ บางครั้งเรารู้สึกพ่ายแพ้ ไม่ใช่เพราะเราพ่ายแพ้จริง แต่เพราะเราเชื่อคำพูดในหัว ที่บอกว่า ฉันไม่เก่งพอ ฉันไร้ค่า ฉันไม่มีทางลุกขึ้นได้อีกแล้ว อย่าเพิ่งเชื่อเสียงเหล่านั้น เพราะมันไม่ใช่ความจริง มันคือเงาของความกลัว ที่ทำให้เราหันหลังให้กับความหวัง อย่าปล่อยให้ความผิดหวัง กลายเป็นตัวตัดสินชีวิต และอย่าปล่อยให้ตัวเราเป็นคนสุดท้ายที่ทอดทิ้งตัวเอง คุณไม่ต้องรีบดีขึ้น คุณไม่ต้องรีบเข้มแข็ง แค่ไม่หันหลังให้ตัวเอง ในวันนี้ก็เพียงพอแล้ว จงจำไว้ว่า คุณยังมีค่าต่อโลกนี้ แม้ในวันที่คุณรู้สึกไร้ค่า และหากคุณยังหายใจอยู่ แปลว่าคุณยังมีโอกาสเริ่มใหม่ ทุกวินาที คือการเลือกใหม่ได้เสมอ ไม่มีใครทำร้ายเราได้จริง นอกจากตัวเราที่ยอมแพ้ไปก่อนเท่านั้นเอง